กับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงษ์พารวยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ยินข่าวว่าปู่ 40เพิ่นมีเลขลับวงในมาเบิ่ง มาให้พี่น้อง FC เบิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาเบิ่งมาชมแล้วกันนำกันนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับทางช่องได้มาเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกันครับตามแอดนะครับว่าปู่เพิ่นสิเน้นย้ำให้ ตัวใดครับ
ปู
ค่ะ
งวดที่สองครับผมเนาะ
มาหลายช่องครับท่านผู้ชมมานี่พี่น้อง
งวดที่สองครับ
งวดที่แล้วก็จะหลุดมา
ครับ
โอ้ยเขียนมาขวา
เอาพอ
มื อหวยออก
ครับผมปู
ครับผม
หลุดมา
ขยับเข้ามาพอขยับเข้ามาครับผม
หลุดวงในมา
หลุดวงใน
ครับผมปู
ครับ
โอ้
อืม
84ครับผมเนาะกับ 93ครับผม
โอ้
นี่ครับผมเด้อมาตามให้ที่ข้างช่องครับผมเนาะ
หางเดียวนะครับปู
สองหางตัว
สองหาง
สอง
<laughs> ทั้งบนล่าง
บนล่างพร้อม
ครับ
บนล่างอ๋อ บนวิ่ง8ล่างวิ่ง3ครับผมเนาะ บนวิ่ง8ล่างวิ่ง3ครับ
มีเลขวิ่งน้ำหอม
ครับ
ครับผมปู
ผมคือบริษัท
นี่ครับผมเนาะ
วิ่งบนวิ่งแปดครับท่านผู้ชม
ตัวนี้น้อยหมดเลย
วิ่งล่างวิ่งสาม
เอา
เป็นในปูครับผมงวดนี้
ครับ
บนวิ่งแปดเนาะ
คือบ่ครับผมปูงวดนี้
ล่างวิ่งสามครับอีซี่
งวดนี้คือโยมันเข่ากับเลขเข้าพอดี
ครับผมปู
เข้า
ค่ะ
ครับ
สาธุครับผมเนาะ
มันเข่ากับเลขเข้าพอดี
โอ
ให้เขาน้ำแนวคนนี้ครับผมเนาะ
้
เนี่ย
ครับปู
หวังว่างวดนี้จะเข้าครับผม
แม่น นะ
ครับ
เขาก็เลขเข้าพอดีจังวะ
ครับผมปู เลขปูก็มี9313นะปูเนาะ
แม่น
อ๋อ9313ครับผม
อันนี้เน้นตะกอนเขย่าบนเนื้อนี่เด้อ
เป็นมาปู
ค่ะ
อ๋อ 8 หลัก10
ถามเบาเถ่าเพิ่น
ครับ
ครับผม
แม่น
8หลัก10บนแล้วก็9ครับผมเน้น8
อันนี้วงตะวันนี่
ครับ
ค่ะ
วง84เด้อปู
แม่น
คือวง84ปู ครับผม
มัน เขาเน้นตามสูตรนะ
เห็นบ่ครับ
แม่น
อ๋อวง84ครับผมเนาะ
ตรงกับรับวงในเนาะปูเนาะ
เขาวิ่งหลักสิบ8กับ9
8กับ9
เพราะถ้า FC บ่มักตัวปูวงกลมไว้เฮาก็สามารถเอาตัวอื่นก็ได้นำ
แม่น เขามาเน้น
83 93 94นำก็ได้เนาะครับเนาะ
เขามาเน้น8
ครับแต่ปูมันเน้นวงกลมให้84
แล้วปูครับผม13เนี่ยปู จังได้มากในปู13
มันมาจาก เฮาเน้นหลักหน่วยเห็นบ่
ครับผม
เฮาเน้น3หลักหน่วย
ครับ
หลักสิบมันมี914
914
หลักสิบนี่914 แต่ว่าเฮาดับ4ดับ10ดับหน่วย
ครับ ครับผมปู
เลยเหลือจาก9กับ1หลักสิบมัน
อ๋อครับผม
นั่นแหละเฮาก็เลยมาจับใส่3มันก็เลยได้13พร้อม
ครับผมปู
ครับ
อันนี้เลขหลุดวงในไม่ใส่ปูครับผมถามนะครับผม มาจากไหนครับผมใครมาให้ครับ
ถ้ามันมารับ ถ้ามันมารับมันก็สิบ่เป็นวงใน
อ่า
<laughs> ถ้าเป็นวงในมันเลยเป็นเลขลับ
ก็เลยเป็น เลขลับนะปู
แม่นเลขลับ
ครับผม
อ๋อครับท่านผู้ชม
เลขลับวงใน
สิ่ง
เลขลับ
เนาะค่ะ
ตรงกันกับของปูครับผมเนาะ
วงใน
ครับ
เลข3ตัว583ครับผมแล้วก็เลข2 ตัว
งวดก่อนก็จะเอามาสอง
584ค่ะพหัส
งวดก่อนก็จะเอามาสองคู่
584 บอก
แมน อ่านผิด
50 กับ90มันบ่อาจารย์ต้นเนาะ
584 ค่ะ
อ่ะขยับ
กับ 93ค่ะ
ครับ
50 อาจารย์ต้นก็อยู่นี่ล่ะ
อืม
ครับผมปู
ครับ
งวดที่แล้วได้มาสองชุด
อาจารย์ต้นสถิต
เอานักข่าวยิ่งให้เบิ่งนำแหน่
แมน
50กับ 90
50กับ 90
ค่ะ
เขียนเพิ่นมาตันไว้บ่เห็นแล้ว
แต่ว่าก็จะให้เน้นล่างงวดก่อน
ได้ค่ะ
ครับผมปู
50กับ
นี่ครับเลขลับ
เห็นลางครับผมเนาะ
90 ก็จะ
วงในเนาะครับเนาะ
งวดที่แล้ว 5090 ครับผม
บ่ให้บนมานำนะ
584
ครับผม
งวดนี้
93
นี่เด้
584ครับผม93ครับผมเด้อ ออกไปหาสี่ครับผมเนาะ
งวดนี้ก็จะให้3ตัวมาพร้อมเลย
ครับปู
โอ้ค่ะ
ให้ 3ตัวแล้วก็2ตัวพร้อม
ครับ
ครับผมปู
จะเป็น
พิเศษสุดๆเด้อพี่น้อง
ปู
พิเศษสุดๆ
พิเศษสุดๆเลย
มาตรงกับชุดปูเน้นเลยเนาะครับเนาะ
แม่นตรงกัน
กับ รับวงใน584หางเดียวท่านผู้ชม ครับ
หัวหัวหัว
ตรงกับชุดที่ปูวงกลมให้ 84
โอ้ผมอยู่พี่ก็ได้เห็นตัว
ล่าง
ตัวเดียว
โอ้ยมีกษัตริย์เดียว
93
เออตั้งคางปูนั่นแหละครับ
อ่า
เนี่ย
ผม
อันนี้รับ
ครับ
อยู่ข้างกันครับผมเนาะ
อันนี้เลขบ่รับดอกนี่เลขห้า
ครับปู
ตรงกันเลยเนาะค่ะ
แล้วปูครับผมถามเนี่ยเลขของปูนี่
แม่น
มีความมั่นใจหลายปูมันนี่เขาบ่มันนี่
มันใจ มันใจมันใจ
ครับผม
ครับ
เพราะว่า3กับ3กับ4ในงวดที่42
ครับผมปู
3กับ4งวดที่42
งวดที่แล้วปูให้วิ่งล่างหาครับผมเนาะ
แมน
งวดนี้ให้วิ่งล่าง3ครับผมงวดนี้
ครับ
วิ่งล่าง3 เน้นหลักหน่วย
งวดที่แล้วปูฟันให้ห้าหลักสิบ
5หลัก10
ครับ
ครับผม
งวดนี้3หลักหน่วย
อ่าครับปู
เขาฟันไป
3 หลักหน่วย
มันจะเป็นงวดที่33ยังไม่หลุดเด้
ครับผม มันมาปู
เล ขหลุดมันเลขวิ่งมัน
บนมี2บนมี4คู่ครับผมเนาะล่างมี 2คู่ครับ
อันนี้ 10หลัก10งวดก่อนมันได้6กับ 7เขามาฟันที่6เขาเลยมาเอา6
ครับ
5ขึ้นไปแซงเห็นบ่
เน้น 65ครับผมเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาไป4คู่งวดก่อน บ่เข้าตัวเขาเน้น
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลัก10มันเข้าอยู่
หลักสิบเขาครับผมเนาะ
ยังเดินต่อเนื่อง ต่อเนื่อง งวดก่อน6กับ7งวดนี้8กับ9 9กับ8 ประมาณนี้
ครับ
หลัก10เด้
ครับ
เขาเลยมาจับใส่งวดที่53กับงวดที่42
อืมครับผม
มันสิมาส่วนกัน4คู่4คู่นี่
4คู่
เดินต่อเนื่อง
เดือดตอนเนี่ยครับผมเนาะ
ตามสถิติมันนะ
ค่ะ
ครับ
นั่นเลขลับวงใน
งวดก่อนล่างนี่เฮาให้รูดหลัก5 5หลัก 10เฮาเน้นให้คู่เดียวเห็นว่า
ครับ แมนปู
53โอ้ย 52
ครับ
52ครับผมเน้น 52
มันออก 50
ออก50
แปลว่าเลขรูดตัวนี้เลขวิ่งตัวนี้ยังบ่ทันได้หลุด
ครับ
เดินต่อเนื่องเป็นงวดที่ 33
วิ่ง 3
ครับ
แล้ว
เน้นหลักหน่วยครับผมเนาะ
สามหลักหน่วยนะปู
หลักหน่วยครับผม
แม่นเฮาเน้นหลักหน่วย
ครับ
แล้วก็บ่ทันได้ผิดหลักพร้อม
แอนบปู
ค่ะ
ใน32งวดรวดนี่
ครับผม
ครับ
งวดที่31เฮาเน้น0หลัก10มันออกขึ้นบนมีงวดเดียว
ครับ
ครับ
ใน31งวดงวดที่32เฮาเน้น5หลัก10งวดที่33เฮาเน้น3หลักหน่วย
ครับผมปู
ครับ
เดินต่อเนื่อง
แล้วปู เลขจุดพวกนี้นี่คือว่าบนปู584 ลาง93เป็นบ่ปู
แม่น งวดก่อนก็เอามาเน้นล่างเนาะ เน้นล่าง
เน้นล่าง
ครับผม
5090งวดก่อน
ครับผมปู
โอ้
หมดที่แล้ว
เน้นล่าง
ครับ
5090 ครับผมเด้อเน้น
เน้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ล่างครับผมเนาะ
งวดนี้ก็จะ
แคนสองชุดงวดที่แล้ว
บนล่าง
ครับปู
บนล่างครับผม นี่ครับผม
เป็นงวดที่2เด้อ
เป็นบ่ปู
ค่ะอืม
แม่นแต่ว่าเขาเจ้านั้นมันได้มาหลายงวดแล้วแต่
ค่ะปู
ครับผม
ว่าเฮาบ่ แนวเขาเจ้าก็ ที่ว่าได้นี่บ่แม่นว่าบ่หลุดเด้
ครับผมปู
12งวด13งวดนี่สิหลุด2งวด
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
หลุดเด้บ่แม่นบ่หลุดเด้
ครับผม นี่ครับผมเนาะ
งวดที่แล้วได้มาแขน50เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็
แขนเลย 50
เจ้าก็มานั่งเอาเนาะก็จะมาเปิดดวงความนั่งเอาความ
มาก็จะมาเปิดดวงมานั่งเอาอยู่นี่นะ
ครับ
นั่งเอา
อืมค่ะ
งวดนี้ก็ติดตามเด้อ
แล้วปูครับผมเลขปูนี่ถามเนี่ยครับ มีความมั่นใจจะเข้าไหมงวดนี้น่ะ <laughs> จะเข้าไหมครับ
โอ้ผู้เฮ็ดนี่มั่นใจคักเด้เกินร้อยเนาะ
แม่นมาปู เกินร้อยมาปู
ครับผม
เฮาบ่ได้เว้า
เอาครับผมเนาะ
ค่ะ
เกิน 100%เด้อ
ปูมั่นใจครับผมเด้อ นะครับเนาะ
เกินร้อยทั้งบนทั้งล่างแต่วันก็เป็น
มั่นใจเกินร้อยครับผมทั้งบนทั้งล่าง
มันเป็นสภาพอนิจจังคือกันเด้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ปูแมน
ปู
ปู
เฮาต้องใส่
ครับผม
ครับ
สติพิจารณาดีๆแม่นเกินอยู่น้ำดวง
ดวงใครดวงมันครับผมเนาะ ครับผม อยู่กับดวงครับผม
ครับ
แต่ขนาดได้ตรงๆมันได้ก็ยังบ่ถือกอยู่เด้มานำกันหลายๆนั่นน่ะ
ครับปู
ค่ะปู
ครับ
ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผมนอนอยู่ครับผมเลขปูครับผม เลขวงใน58493เลขของปูครับผมเนาะ หลัก10บน8กับ9จับคู่83 93 84 94เน้นที่84ครับล่าง วิ่ง3เน้นหลักหน่วย93 13ครับผมเน้นที่93ครับผมเนาะเพราะว่า13ครับผมออกยากครับผมไม่รู้ปู
มาสรุปไปเลย
ค่ะ
ตามนี้ครับผมเนาะตามนี้เลยครับผม
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ
หวังว่างวดนี้ครับผมเนาะคงจะเข้าครับผมงวดนี้คงจะเข้า
ครับท่านผู้ชมครับ
เบาเถาครับผมมาเนี่ย
<laughs>
มาถออ่านฟังมัน
ครับ รับวงในนะครับท่านผู้ชมครับปูวามาสดสดร้อนๆครับพี่น้องครับ584ครับวิ่งบนวิ่ง8นะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตพี่น้องครับ84นี่ตรงกับชุดที่ปูเน้นบนปูครับผมมาตรงกันที่84ตัวที่ปูวงเลยครับล่างนะครับเนาะ ล่าง วิ่งที่3ตรงกันกับชุดล่างปู กับปูวิ่งล่าง3หลักหน่วยฟันเม็ดเดียวครับ
ครับผมฟังเบาถอครับผมเนาะ
93 รับวงใน นะครับเนาะครับชนกันที่93ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า ปูเน้นที่3หลักหน่วยนะครับชุดล่างนะครับเนาะตรงกันที่93กับรับวงในครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับผม
นะครับเนาะ
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันนะครับเนาะ
93 ล่าง บน 584 เลขหลุดวงในมาฝาก FC
ครับ
ครับ
ทางช่องครับผมเนาะ
เลขลับวงใน 584 ล่าง 93นะครับเนาะ
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็ตามนี้ครับผมเนาะหวังว่าวันนี้คงจะเข้าครับผม
แคปไปครับที่
คลิปนี้สวัสดีครับ
กับปู
ครับเอา
มาตรงกันเลยเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับงวดที่แล้วได้มาตัวใดกับปูรับวงใน
50กับ90
50กับ
จะสรุป
เน้นล่าง
90 ครับ
มีแค่นี้นะครับ FC เนาะอะไรพอ
เขาเน้นมาให้เลย
เอาครับหน้าจออีกรอบครับท่านผู้ชมครับ
เลขรับวงในกับเลขรับวงนอกตรงกัน
นี่ครับผม นี่ครับชุดที่ปูเน้นให้น้ำนะครับเนาะชุดปูกะ วิ่งบนวิ่ง9กับ9กับ8หลัก10เน้นที่8ครับผมชุดเต็มบนปู83 93 84 94วงกลมที่84ตรงๆครับผมล่างวิ่ง3หลักหน่วย หลัก10ปูคือเก่ากับ1ครับผมมี4น้ำปูวาหลัก10 93 13นะครับเนาะปูวา2คู่นี้คือเน้นตรงๆเน้นตรงๆให้แล้วครับรับวงใน584นะครับวิ่งบนวิ่ง8วิ่งล่างวิ่ง3 9 3นะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับเอาครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ FC แฟนคลับทั้งช่องครับเงินไหลน่องท่องไหลเข้าทุกท่านคือเก่าครับสวัสดีครับ